สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับของปีนี้แล้วนะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผ่านมาหนึ่งปีนี้เรา happy หรือเปล่านะมีความสุขกันอยู่หรือไม่นะครับ เมื่อพบว่าปี สองพันยี่สิบสอง นะเป็นปีเริ่มต้นนะของเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นมานะในรอบหลายทศวรรษนะครับ บางประเทศนี่เรียกว่าหลายทศวรรษสองทศวรรษก็ว่าได้นะบางประเทศบอกว่าโห สามสี่ ทศวรรษเลยก็ประมาณนะ ยี่สิบสามสิบ ปีเลยนะที่เงินเฟ้อไม่เคยสูงเช่นนี้มาก่อน เงินเฟ้อสูงก็แปลว่าเงินในกระเป๋าเราเนี่ยนะครับกำลังซื้อมันลดลงนะค่าเงินในกระเป๋าเราเนี่ยมันด้อยค่าลง หรือผู้อย่างนึงก็คือว่าข้าวของมันแพงขึ้นน่ะนะเทียบกับเงินในกระเป๋าเรานะนั่นเองนะครับมัน สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นปีเริ่มต้นนะครับที่เราเห็นภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นมาในหลายทศวรรษที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทำให้เงินในกระเป๋าเราด้อยค่าลงกำลังซื้อลดลงข้าวของแพงขึ้นทั้งอาหารการกินพลังงานเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อก็เปรียบเสมือนสภาวะภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้นะก็เหมือนเราเป็นกบที่อยู่ในน้ำอุ่นน้ำอุ่นนี้ก็ถูกความร้อนคือเงินเฟ้อเนี่ยนะร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเอง หรือพูดง่ายๆคือปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเหมือนปีกบต้มนะปีที่หลายคนเนี่ยนะไม่เคยรู้สึกเหมือนกบต้มเนี่ยรู้สึกอึดอัดนะรู้สึกว่าเงินในกระเป๋ามันลดน้อยลงซื้อของได้น้อยลงนะครับนะก็รู้สึกกันแล้วนะสภาวะอึดอัดเช่นนี้นะกระสับกระส่ายร้อนรนหงุดหงิดนะกบต้มแต่กันเองเนี่ยไอ้ดอกเบี้ยก็สูงขึ้นเพราะว่าธนาคารกลางนะอย่างเฟดนะธนาคารกลางสหรัฐก็ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อไปสู้กับเงินเฟ้อหรือค่าเงินเฟ้อโดยการทำลายทางฝั่งอุปสงค์เรียกว่า demand side เพราะว่าไปทำอะไรกับทางฝั่งอุปทานไม่ได้สาเหตุมันเกิดมาจากฝั่งฝั่งอุปทานนะการผลิตอะไรต่างๆมันไม่ได้นะก็เลยต้องทำลายเงินเฟ้อนะแต่ต้องทำลายทางฝั่ง demand side เพราะฉะนั้นในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเราจึงมองเห็นความสุ่มเสี่ยงที่เกิดเศรษฐกิจถดถอยนั่นเอง เพราะฉะนั้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับภาวะเงินเฟ้อข้าวของแพงเงินในกระเป๋าด้อยค่าลงนะดอกเบี้ยสูงขึ้นทำให้ต้นทุนของการกู้ยืมซื้อบ้านซื้อรถยนต์นะกู้บัตรเครดิตสินเชื่อเนี่ยสูงขึ้นด้วยสภาวะกบต้มดีๆนั่นเองนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นใครบอก Happy New Year สองพันยี่สิบสอง ผ่านมาแล้วนะวันนี้วันสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับดูปีหน้าดีกว่าฮะ สองพันยี่ สิบสาม สองพันยี่สิบสาม ยังจะเป็นกบต้มเหมือนเดิมไหม จะดีขึ้นไหม หรือว่าสุ่มเสี่ยงจะแย่ลงนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม สิ่งหนึ่งที่ยังมองเห็นอยู่นะครับ ก็คือเงินเฟ้อ นะ ซึ่งดูเหมือนมีทิศทางลงแล้ว นะ จากการที่เราเห็นเงินเฟ้อในหลายประเทศ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา นะครับ อย่างบ้านเราเนี่ยเราเห็นเงินเฟ้อที่สูงมาตั้งแต่เมษายนนะ พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม เข้าถึงกันยายน ตุลาคมของปี หกห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย นะ มันเพิ่งมาเริ่มลงนะครับ ประมาณสักเดือนตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม นะ ของปี สองพันยี่สิบสอง แต่ สองพันยี่สิบสาม นี่น่าจะยังสูงอยู่นะครับ เงินเฟ้อนี้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่กำลังสุ่มเสี่ยงขึ้นมาก็คือสภาวะเศรษฐกิจถดถอย นะ เพราะว่า ธนาคารกลางต่างๆขึ้นดอกเบี้ยไงครับ ไปทำลายทางฝั่งอุปสงค์ demand side นะ ความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยซื้อของของผู้คนน่ะ เพราะผู้คน นะ เห็นดอกเบี้ยสูงขึ้นก็เป็นห่วงกังวลนะ ก็ประหยัดมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงของการถดถอยเกิดขึ้นนะครับ เริ่มตั้งแต่อาจจะเป็นไตรมาสหนึ่ง ไตรมาสสอง ของปีนี้เลย สองพันยี่สิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นในปี สองพันยี่สิบสาม เราก็จะเห็นว่าอาจจะหลายบริษัทนะครับ มีการ lay off คน ปลดคนออกนั่นเอง ซึ่งในปลายปี สองพันยี่สิบสอง เราเริ่มเห็นแล้วนะครับ อย่างบริษัทพวก Big Tech อะนะ บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ต่างๆ อย่าง Twitter นะครับ เอ่อ Meta นะ หรือ Facebook นั่นแหละครับ อ่า แล้วก็ Google นะครับ นะ หลายบริษัทเลยนะ พวก Big Tech อ่ะ ก็มีการเอาคนออก ปลดคนออก เพราะฉะนั้น ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ก็เป็นไปได้นะครับ ท่ามกลางเงินเฟ้อที่ทิศทางลงก็ตามเถอะแต่ยังสูงอยู่ นะ ผมก็มองว่าเงินเฟ้อปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย น่าจะอยู่ราวๆ นะ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะ น่าจะยังอยู่นะครับ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินเฟ้อ นะ หรืออาจจะโชคดีหน่อยลงมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังถือว่าสูงนะครับ เมื่อเทียบกับดอกเบี้ย ที่มันยังปรับขึ้น ไม่ถึงอ่ะ ยังเกิดสิ่งที่เรียกว่า negative real yield อยู่ นะ เพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ ก็ยังสูงอยู่ แต่ยังสูงน้อยกว่าเงินเฟ้อ เกิด negative real yield อยู่ แต่ดอกเบี้ยก็ยังถือว่าสูง ก็แปลว่า สภาวะกบต้มคือเงินเฟ้อเนี่ย ที่สูงยังมีอยู่ต่อไป ในกันเองต้นทุนของดอกเบี้ยนะ ของการกู้ยืมพวกซื้อบ้านซื้อรถยนต์บัตรเครดิตนะ สินเชื่อต่างๆก็ยังสูงอยู่ สภาวะกบต้มยังเกิดขึ้นต่อไป เพียงแต่ว่าสิ่งที่จะซ้ำเข้ามาก็คือเศรษฐกิจถดถอย แล้วก็ความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลก เรื่องของสงคราม อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้ามันเกิดขึ้น นะครับ เอ่อ เกิดภาวะเศรษฐกิจฝืด เกิดสภาวะเงินฝืดขึ้น นะ เกิดการถดถอยขึ้น การเอาคนออก lay off คนเนี่ย นะเกิดสภาวะเขาเรียกว่าเงินฝืด deflation มาแล้ว คราวนี้ธนาคารกลางจะทำยังไงฮะสภาวะ deflation เนี่ย เพราะว่า จะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงนะมันเกิดการถดถอยเนี่ยซึ่งเครื่องมือของธนาคารกลางมันมันไม่มี นะเพราะว่าตอนที่เกิดโควิด สิบเก้า เราเห็นมาแล้วนะครับตอนนั้นนี่เติมเงินเข้าไป นะลดดอกเบี้ยนะมันก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จนะครับว่าเกิดเงินเฟ้อกลับขึ้นมาเพราะถ้าเกิดปีหน้าเกิดเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยธนาคารกลางไม่มีเครื่องมือในการสู้กับเงินฝืดนะครับ deflation นะครับ ก็เรียกว่าปวดหัวนั่นแหละครับนะบรรดาธนาคารกลาง ยักษ์ใหญ่ในปีหน้านะผมมองเห็น สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอาจจะปวดหัวนะครับเพราะฉะนั้น คนทั่วไปเนี่ยนะครับที่ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน หน้านี้นะครับที่ได้โชคสามชั้นหรือสามเด้งเนี่ยก็คือหนี้สินน้อยนะครับมีเงินเก็บเงินออมแล้วก็มีรายได้มากกว่ารายจ่ายเนี่ยหรือว่าโดนไปสามดอกเนี่ยคือหนี้สินเยอะ นะครับเงินเก็บเงินออมไม่มีแถมรายได้นะต่ำกว่ารายจ่ายเนี่ย ปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยแหละครับ ผมมองเห็นว่าอาจจะเป็นสภาวะ หนักขึ้นกว่า สองพันยี่สิบสอง นะ มันจะอวยพรใน Happy New Year เนี่ย ก็พูดได้ไม่เต็มปากใช่ไหมเพราะวันนี้ปลายปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเข้าถึงปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว ไปนอกจากสภาวะที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยนะผมก็เตือนเรื่องหนี้สินใช่ไหมเพราะหนี้สินโลกเนี่ยมันก็ เยอะเป็นบริการ นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเข้าถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะถ้าเกิดเศรษฐกิจถดถอยนะเกิดสภาวะเงินฝืด deflation มาเนี่ยธนาคารกลาง นะครับไม่รู้จะใช้เครื่องมือตัวไหนละ นะในขณะที่หนี้สินทั่วโลกเลยนะที่สร้างมาตั้งแต่โควิด สิบเก้า นี่มันสูงด้วยนะทั้งหนี้สินรัฐ หนี้สินเอกชนแล้วก็หนี้สินครัวเรือน นะครับในขณะเองที่ความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจ สหรัฐกับรัสเซียก็จะเด่นชัดขึ้นด้วยนะจะเป็นการเผชิญหน้ากันโดยตรงหรือไม่นะครับหลังจากที่ เราเห็นว่าทางทำเนียบขาวมีการเชิญประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครนนะในท่ามกลางสงครามเนี่ยนะไปปรบมือให้กำลังใจนะครับ แล้วก็พร้อมมอบเอ่อระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตนะครับซึ่งทางรัสเซีย ก็บอกว่านี่จะเป็นการเผชิญหน้าโดยตรงกับสหรัฐกับรัสเซีย นะครับซึ่งทั้งสองชาติก็มีอาวุธมหาวิทยาลัยคือนิวเคลียร์แล้วก็มีข่าวเอ่อมีขีปนาวุธข้ามทวีปนะครับ ไอ ซี บี เอ็ม อันตรายนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะผมต้องบอกว่าเป็นปีที่ผมมองเห็นนะ นะว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ stagflation น่ะ นะคล้ายๆ stagflation บวกบวกคำว่า stagflation บวกบวกก็คือ มันมีสภาวะเศรษฐกิจสุ่มเสี่ยงถดถอยในขณะที่เงินเฟ้อยังสูง แล้วบวกด้วยหนี้สินในทุกด้านทั้งรัฐทั้งเอกชนทั้งครัวเรือนที่สูงแล้วบวกด้วยเสถียรภาพ นะที่ กำลังเขย่า นะเรื่องของสงครามภูมิศาสตร์โลกความขัดแย้งอยู่ และเป็นความขัดแย้งของมหาอำนาจที่มีอาวุธมหาวิทยาลัยนิวเคลียร์ด้วย นะซึ่งมี ไอ ซี บี เอ็ม นะครับขีปนาวุธข้ามทวีปซึ่งยิงใส่กันได้นะครับจากระยะหลายพันกิโลเมตรถึงเป็นหมื่นกิโลเมตร ซึ่งการเขย่าแบบนี้แหละครับ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทำให้ ระบบทุกอย่างมันไม่สามารถทานทนนะครับ มันต้องเกิด การล่มลงมาสลายลงมานะอย่าลืมนะครับตอนที่มันล่มสลายนี่เร็วมาก นะเพราะว่าเราไม่รู้ตรงจุดไหนคือจุดที่มันล่มสลายลงมา แน่นอนนะฮะเราก็จะอยู่ในสภาวะ กบต้ม และเป็นกบต้มที่อาจจะอดอยากนะครับในปีหน้านะสองพันยี่สิบสามเตรียมตัวระมัดระวังให้ดีนะครับ นะจึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็พิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับมีสี่โปรโมชั่นมานำเสนอกันนะครับโปรโมชั่นแรกน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับก็ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับแถมฟรี Healthy Snack ขนมเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นงาดำออร์แกนิกคั่วบดหรือเป็นถั่วลายเสือออร์แกนิกนะครับหรือเป็นผักผลไม้ออร์แกนิกอบกรอบ vacuum fry สองแพ็คนะครับก็ราคาสินค้ารวมของแถมเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับลดพิเศษเหลือ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ โปรโมชั่นที่สองนะครับสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนที่ดีนะครับจมูกข้าวหางงอกกาบ้าผงชงดื่มทำให้หลับสบายผ่อนคลายอุดมด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แคลเซียมสูงนะครับแล้วมีโอเมก้าสามนะครับผู้ที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้นะครับโปรโมชั่นพิเศษซื้อสามกระปุกจากราคาปกติเก้าร้อยบาทเหลือเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งสามสิบห้าบาท และในพื้นที่ห่างไกลแปดสิบห้าบาทนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการคุณภาพการนอนหลับพักผ่อนที่ดีนะครับและโปรโมชั่นที่สามสำหรับผู้ที่นิยมทานขนมนะครับแต่ก็ห่วงใยสุขภาพตัวเอง แนะนำนะครับขนมเพื่อสุขภาพ Healthy Snack โปรโมชั่นพิเศษนะครับชุดเซ็ตขนมเพื่อสุขภาพหกอย่างมีถั่วลายเสือเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วเกลือ คุกกี้เห็ดยามาบูชิตะเกะเห็ดเข็มทองกรอบกระเจี๊ยบเขียวอบกรอบแล้วก็กล้วยน้ำว้าอบกรอบนะครับ หกอย่างนี้รวมทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งพันสี่สิบ บาทพิเศษเหลือเพียงแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับพิเศษสั่งสองชุดนะครับแถมฟรีชามะเขือพวงลดไขมันคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลฟรีสองกล่องมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับและโปรโมชั่นที่สี่สำหรับผู้ที่รักชอบ การทานกิมจิผักออร์แกนิกนะครับรสชาติต้นตำรับเกาหลีอุดมด้วยโปรไบโอติกไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดโซเดียมต่ำสะอาดปลอดภัยมาตรฐานอย.นะครับจัดเก็บได้สามเดือนกระปุกเล็กขนาดสองร้อยกรัมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสามกระปุกปกติสามร้อยหกสิบบาทเหลือเพียงสามร้อยบาทกระปุกกลางขนาดสี่ร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยหกสิบบาทสามกระปุกปกติเจ็ดร้อยแปดสิบบาทเหลือเพียงหกร้อยแปดสิบบาทนะครับราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับสนใจโปรโมชั่นไหนครับติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับและในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการซื้อของฝากของขวัญให้แก่ญาติสนิทมิตรสหายนะเมื่อท่านซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาโปรโมชั่นนะครับสนใจติดต่อโทรหรือ add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คูณหนึ่งนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อผู้รับและทักไลน์นะครับเพื่อยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แจ้งมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นและของแถมนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ จากทุกท่านต่อบรรดาเกษตรกรอินทรีย์นะครับ และช่องผมมานาที่นี้นะครับ ฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ